สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอัดไมค์ครับกัน ในของกำแพงไททัน นะอันนี้เราสร้างเสร็จแล้ว
อ้าวพ่อมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนหน่อยนะครับ
ไม่ยังได้อาบน้ำเหรอลูก พรุ่งนี้
เพราะว่า
พรุ่งนี้เช้าแต่งตัวให้สวยลูกนะ
จึ๊กจึ๊กจึ๊กอาจจะมีเสียงอะไรรบกวนหน่อย
เธอก็ไปมาตั้งเยอะวันเนี้ย
นะ จิจิ้วจิจิ้ว
อย่างนี้ วันนี้เราขี่
นะฮะ
ของเพื่อน
อันนี้บอกให้นะยากมาก
ไปได้ยกมือขึ้น
ยากมากนะ
น้ำอะไรครับ อุ้ย
ไงยา ตายนะ โอ้ย นั่นในนั่นนะ ขอปรับก่อน เล่นยากนะเล่นยาก แต่ถ้าเปิดเซิร์ฟเป็นจะเปิดให้อยู่ เปิดอย่างเงี้ย นั่นไง ตูว่าแล้ว เฮ้ยกำแพงท่านอย่างนี้ ด่าได้นะครับผมกากผมกากผมกากนะครับ ด่าได้เลยนะครับตามสบายเลย เตือนตามสบายนะครับถ้าจะด่าอะไรเตือนครับ เตือนก็ไม่สนครับ เพราะว่ามันยากจริงๆอ่ะ คุณไม่ใช่ผมอ่ะ ถ้าคุณเป็นผมนะคุณจะเข้าใจว่ามันยากแค่ไหนอ่ะ นะ ตกไปเราร้องอ่ะอย่างนั้นแหละ แล้วก็เป็นอย่างนี้บ่อยๆนะ เล่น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  โอ้จะชนะแล้วอ่ะ นี่
อ้ำอ้ำ
เอ้า
ขาเขี่ยสิ
มันเดินเขี่ยลงไปอ่ะ ห่างแต่ข้างมีแต่ขี่ใน What the heck you อิซูมิเฮลลี อัสบริเฮบริเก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 นะบริเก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 เรนะอปัจจยาปฏิโทโรริงอปัจเจอปัจเจ อปัจเจอปัจเจนะ มา เอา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 
ไม่เปรี้ยวแล้ว
ตกมาตรงนี้ ใช
นั่นแหละเอาจานมาใส่แม่เติมน้ำไปอีก
่ ทำไมแม่งสกตกมาตรงนี้อีกวะเนี่ย
เอาจานมาใส่ข้าวนั้นนะกินได้ลูก
เป็น อะไรกูแล้วมึง โอ้ตก นะเดี๋ยวคลิป อีกคลิปหนึ่งจะสอนนะจะสอน อันนั้นมันกำแพงไททันอะว่างั้นอะ แต่มันเล่นยากไปอะ คนสร้างเองสร้างเล่นไม่ได้อะ นะ มาจะให้ผ่านให้ได้นะอันนี้ อาจจะประมาณ1 ชั่วโมงไปเลยก็ได้เพราะแค่นี้เองนะ อันนี้ก็ไม่เนี่ยอันนี้ก็สร้างเอง รู้ปะล่ะ เทพ รักเธอหน่อยหน่อย อึบไป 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 นะ คลิปที่2 EP 2แต่อันนี้ไม่มี EP ตกมาถึงตรงนี้เลยเหรอวะ
ตอนหนูกินข้าวไม่กินเหรอ
ไม่ โอ้นกกินไปแล้วอ่ะ โอ้ยกำแพงไททันนี่มันผ่านยากจริงๆจริงๆกำแพงไททันมันเตี้ยกว่านี้นะ แต่แค่ขยายอ่ะขยาย นั่งทำจนปวดหัวไปเลยทีเดียว นั่งทำจนปวดหัวเลยนะ ปวดหัวเว้ย ปวดหัวเว้ย ไหนมันออหาอะไรวะ เช็ดเจ้าเดียวกูไม่สร้างเอเลนถล่มตึกเนี่ย โอ้สร้างเอเลนถล่มตึก คิดดูจะเป็นยังไง โอ้โหขี้เกียจแล้ว อ่ะก็ สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ